วันอาทิตย์นี้มีเกมเซเรียอานัดบิ๊กแมตช์ที่คอลูกหนังเมืองมังกรณีไม่ควรพลาดนะครับ อินเตอร์มิลานจะเปิดรังซานซิโร่หรือว่าจูเซเป้เมซ่าครับรับการเยือนของโรม่านะครับการเจอกันของสองทีมระดับยักษ์ใหญ่ในอิตาลีนะครับ อินเตอร์มิลานปีนี้มุ่งหวังอย่างเต็มที่ครับที่จะคว้าสกูโตมาครองให้ได้นะครับหลังจากที่พลาดไปในช่วงสองปีหลังสุดขณะที่โรม่าแม้พวกเขาจะไม่ได้มองถึงตำแหน่งแชมป์นะครับแต่ว่าปีนี้ก็ตั้งเป้าที่จะจบ top four ของตารางให้ได้นะครับและที่สำคัญครับที่ทุกคนให้การจับตามองครับก็คือการกลับมาเยือนรังเก่าของโรเมลู ลูกากูครับกองหน้าทีมชาติเบลเยียมครับ ลูกากูคนที่เคยสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในของอินเตอร์มาแล้วสองรอบด้วยกันนะครับรอบแรกนี่เขาเป็นส่วนสำคัญยิ่งครับในการพาทีมคว้าสกูโตสำเร็จครับในยุคของเอโดคอนเต้ขณะที่รอบสองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับในยุคของซิโมเน่ อินซากี้เขาก็ ช่วยให้ทีมผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามันก็เกิดเรื่องราววุ่นวายเรื่องราวมากมายครับดังที่หลายคนทราบกันแล้วครับฤดูกาลก่อนเนี่ยอินเตอร์ไปยืมลูกากูมาจากเชลซีครับพอจบฤดูกาลพวกเขาก็ต้องการที่จะซื้อขาดนะก็พยายามเจรจาต่อรองเรื่องค่าตัวกับเชลซีแล้วครับขณะที่ลูกากูตอนแรกก็ ยินดีแล้วครับที่จะกลับมาอยู่กับอินเตอร์เป็นการถาวรนะครับ การเจรจาเป็นไปอย่างยาวนานนะครับจนกระทั่งสุดท้ายทั้งสองสโมสรสามารถตกลงค่าตัวกันได้ครับระหว่างอินเตอร์กับเชลซีนะ แต่กลายเป็นว่าลูกากูครับปฏิเสธที่จะย้ายกลับไปอยู่กับทีมงูใหญ่ซะงั้นเลยนะครับผู้บริการอินเตอร์ครับทั้งจูเซเป้ มารอตตาเปียโร อาซิโอหรือกระทั่งเพื่อนนักเตะเองนะครับเลาตาโร มาร์ติเนส กับเฟเดริโก เดมาโกครับสองเพื่อนซี้ก็มีการโทรหาลูกากูครับแต่กลายเป็นว่าลูกากูนี่ปฏิเสธที่จะรับสายครับเรียกว่าตัดความสัมพันธ์กันเลยนะครับ นั่นเพราะว่า ลูกากูเนี่ยมีการแอบไปติดต่อกับเอซีมิลานแล้วก็ยูเวนตุสครับเป็นฝั่งเอเย่นของลูกากูนี่แหละที่ไปยื่นข้อเสนอนักเตะของเขาให้กับมิลานแล้วก็ยูเว่ครับถามว่าสนใจนักเตะของเขาหรือไม่ครับอินเตอร์พอทราบเรื่องนี้ครับพวกเขาก็เรียกว่าปฏิเสธที่จะไม่เอาลูกากูเลยครับตัดความสัมพันธ์กันเลยนะครับเหมือนกับว่าโดนแทงข้างหลังนะแฟนบอลอินเตอร์นี่โกรธแค้นมากครับ ตราหน้าลูกากูนะว่าเป็นคนทรยศครับไม่ใช่ลูกผู้ชายนะ ลูกากูหลังจากนั้นครับก็เกือบที่จะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสด้วยครับในดีลการสลับตัวกับดูซานวาลุชครับ แต่สุดท้ายก็ล่มลงไปครับเพราะว่าเชลซีปฏิเสธที่จะจ่ายเงินเพิ่มให้กับยูเวนตุสครับ จนกระทั่งเป็นโรม่าเนี่ยละที่มารับช่วงต่อได้ลูกากูไปนะครับในสัญญายืมตัวนะดังนั้นเกมวันพรุ่งนี้ครับ แฟนบอลอินเตอร์นี่เรียกว่ารอต้อนรับลูกากูอยู่แล้วนะครับจะเป็นการกลับไปเยือนซานซิโร่ครั้งแรกในฐานะคู่แข่งด้วยนะครับตอนแรก แฟนบอลกลุ่มคูว่าของอินเตอร์เนี่ยก็มีการประกาศแล้วครับว่าพวกเขามีการเตรียมนกหวีดไว้ สามหมื่นนั้นนะเพื่อที่จะรอต้อนรับลูกากูครับเอาไว้เป่า ในช่วงที่กองหน้าเบลเยียมเนี่ยได้สัมผัสบอลครับเรียกว่าเป็นการพยายามกดดันพยายามเล่นจิตวิทยาแล้วครับแต่ว่าล่าสุดนี่ พวกเขาก็โดนสั่งห้ามนะมีคำสั่งห้ามไม่ให้แฟนบอลอินเตอร์ เป่านกหวีด สามหมื่น อันนี้ครับทำเอากองเชียร์ของทีมเนซีก็ไม่ค่อยพอใจครับเพราะอย่างสองปีก่อนเนี่ย แฟนฟิออเรนติน่านะก็มีการเป่านกหวีดหนึ่งหมื่นอันครับมีการเตรียมไว้นะเป่านกหวีดกดดันดูซานวอยชตอนที่นำยูตุสกลับไปเยือนถิ่นเก่าที่อัมโตฟังกี้ครับแฟนอินเตอร์ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมครับเหมือนกับโดนปฏิบัติสองมาตรฐานแล้วครับ แต่เราก็ต้องรอดูครับว่าเกมในคืนวันที่นี้ครับแฟนอินเตอร์จะมีวิธีการเตรียมการต้อนรับลูกากูยังไงครับแล้วก็ดูครับว่ากองหน้าเบลเยียมจะมีปฏิกิริยาอย่างไรครับในการกลับไปเยือนถิ่นเก่าโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเขาทำประตูได้ด้วยเนี่ย จะแสดงท่าดีใจแบบไหนครับเป็นเรื่องที่เรา ควรต้องจับตาครับแล้วก็ผลการแข่งขันของคู่นี้เนี่ยครับเรียกว่ามีอะไรหลายอย่างน่าสนใจนะครับสำหรับเกมที่ซานซิโร่ในคืนวันอาทิตย์นี้นะครับผม